สวัสดีครับทุกคน ก็ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนอีกแล้วนะครับ เป็น 01RH040 นะครับ ก็เป็นบ้านในแบบในเขตเมืองเนาะ ก็อยู่ที่หนองหอยนะครับ ปล่อยเช่าที่เดือนละ 16,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณลานจอดรถของทางตัวบ้าน แล้วก็ลานหน้าบ้านนะครับ บริเวณลานหน้าบ้านก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดมากนะครับ เจ้าของดูแลบ้านอย่างดีเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่คือแบบชัดเจนมากนะ ครูสอนภาษาไทยเนี่ยเขารู้สึกแบบปลื้มอ่ะ ต้องปลื้มอ่ะ โอเค ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นในสวนแบบ คือบริเวณด้านหลังก็จะมีเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ โดยเจ้าของก็จะทำเป็นสวนไว้สำหรับเดินเล่นพักผ่อนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราถ่ายให้ดู รอบๆตัวบ้านเลยนะครับ เท่าที่เราจะถ่ายให้ดูได้นะครับ นี่เป็นสวน เดี๋ยวเราพาเดินดู ในส่วนของด้านหลังของทางตัวบ้านกันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่จะเข้าไปในส่วนของห้องครัว ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำ เราอาจจะเครื่องซักผ้ามาไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือไว้สำหรับตากผ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้เช่าสะดวกได้เลย ด้านหลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ไปด้านหน้ากันต่อนะครับ ค่อยเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ ค่อนข้างเงียบสงบเลยนะครับ ตัวหมู่บ้านเองเนาะ ผมเข้าไปดูก็ค่อนข้างเงียบนะครับ คนไม่เยอะแล้วก็ ค่อนข้างเงียบไม่มีเสียงดังเลยนะครับ ใกล้กับตัวเมืองด้วยเนาะ ก็แบบแทบจะแบบ โห ใกล้แยกหนองหอยมากๆนะครับ ใกล้สนามบินเดินทางเข้าเมืองนี่ก็แป๊บเดียวนะครับ 3-5 นาทีก็เข้าเมืองได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างของทางตัวบ้านนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตากผ้าด้านหลังแล้วมันไม่พอ เราอาจจะย้ายมาตากผ้าบริเวณด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ บริเวณด้านนอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อ เปิดประตูมาห้องแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับ เป็นห้องโถงยาวเลย เราอาจจะไว้ตรงนี้เป็น เอาโต๊ะรับแขกมาไว้ตรงนี้ก็ได้ เอาโซฟามาไว้ก็ได้ ไว้สำหรับ แขกที่เข้ามาเยือนเนาะ เอาทีวีเอาอะไรมาไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับ สำหรับห้องนอนห้องนี้ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ติดแอร์ติดม่านให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับ ผู้เช่าต้องเอาเข้ามาเองเนาะ แล้วก็ติดกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่1สำหรับห้องน้ำห้องนี้ก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะมีราวสำหรับผู้สูงอายุ ไว้สำหรับแบบจับเผื่อแบบเดินเหินไม่สะดวกด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณภายในเนาะ เราก็พยายามถ่ายให้เห็นบรรยากาศทั้งข้างนอกข้างในเท่าที่เราจะถ่ายให้ดูได้นะครับ และติดกันเลยก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีผ้าม่านอะไรให้ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของดูแลบ้านดีมากเลยนะครับเนี่ย ผมไปดูแบบโหบ้านสะอาดมาก แล้วก็เพิ่งทำโรงรถทำอะไรใหม่นะครับทำหลังคาอะไรไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3นะครับ ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ส่วนตัวไฟนี่คือ ตัวห้องไม่ได้มีปัญหานะครับ เกิดปัญหาจากทางกล้องผมเองก็ต้องขออภัยสำหรับการรับชมเนาะทำให้รู้สึกเสียบรรยากาศในการรับชมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ครัวนะครับหรือเราอาจจะใช้ห้องตรงนี้ไว้เป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่4นะครับ นี่นะครับผม ห้องนอนห้องที่4เนาะ
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
เมื่อกี้พูดค้างไว้เนาะ ตรงนี้เราอาจจะไว้เป็นห้องรับประทานอาหาร หรือใช้เป็นอีกหนึ่งห้องครัวก็ได้นะ เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะบอกว่ามี2ห้องครัวเนาะ ตรงนี้ไว้เป็นครัวในก็ได้ แล้วข้างนอกก็ห้องถัดไปก็ไว้เป็นครัวนอกนะครับ แล้วติดกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้องที่2 ห้องน้ำห้องนี้ก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ
I'm just as surprised as you.
เรียบร้อยแล้ว ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวห้องที่2ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็อาจจะไว้เตาแก๊สไว้อะไรที่แบบเป็นครัวหนักที่แบบส่งกลิ่น แล้วก็อาจจะไว้ตรงนี้ก็ได้ ประตูนี้ก็จะเปิดออกไปด้านหลังเนาะ ก็จะไปที่สวนที่ เราเดินไปเมื่อกี้ในช่วงต้นคลิปที่ตอนแรกที่เราเดินไปนะครับ ก็ทบทวนกันอีกสักเล็กน้อยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้รหัสทรัพย์จะเป็น 01RH040 040 นะครับ ขออภัย เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 2 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ พื้นที่ 85 ตารางวา ปล่อยเช่าที่เดือนละ 16,000 บาท สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ใกล้กับแยกหนองหอย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก 3 กิโล ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้ แต่ว่ามีแอร์ให้ 4 เครื่อง เครื่องทำอุ่น 2 เครื่อง สัญญาขั้นต่ำ 1 ปี ประกัน 2 ล่วงหน้า 1 จ่าย 3 เดือนก็อยู่ได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านเช่า งบไม่เกิน 20,000 บาท สำหรับหลังนี้ปล่อยเช่าที่เดือนละ 16,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านเช่า แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม